คุณผู้ชมครับหนึ่งปีหลังจากรัฐไม่ประกาศมาตรการยกเลิกการนำเข้าเศษพลาสติกโดยเด็ดขาดตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ดี เอ็กซิท ได้ติดตามสถานการณ์รีไซเคิลในประเทศไทยผ่านกลุ่มซาเล้งและบรรดาร้านรับซื้อของเก่า ข้อมูลที่พบก็คือราคารับซื้อเศษพลาสติกในประเทศมันจะสูงขึ้นหรือจะต่ำลงมันจะไปสัมพันธ์กับการนำเข้าเศษพลาสติกจากต่างประเทศครับ
ขวดน้ำดื่มที่เป็นพลาสติกใสทำมาจากพลาสติก พี อี ที ถูกพบมากที่สุดระหว่างที่ประสงค์แซ่ตั้งตะเวนเก็บของเก่าย่านลาดกระบังในวันนี้ นี่เป็นประเภทพลาสติกที่พบมากที่สุดตลอด สามสิบ ปีตั้งแต่ทำอาชีพนี้มา
ครับลุงเวลาเราเอามาแยกเนี่ย อะไรอะไรเยอะที่สุด
โดยมากก็เป็นพลาสติกใส
อย่างที่เก็บมามีอะไรบ้างพอจะไล่ให้ฟังได้ไหมครับว่ามีอะไรบ้าง
ก็พลาสติกใสพลาสติกสีรวมกล่องกระดาษ ขวดแก้ว กระป๋องโค้กอลูมิเนียมแล้วก็มีเหล็ก
เมื่อทำความสะอาดเบื้องต้นแล้วพลาสติกทั้งหมดถูกแยกประเภทนำไปขายที่สถานีรีไซเคิล Wongpanit Suvarnabhumi ในใบเสร็จรับเงินค่าขายของเก่าระบุราคารับซื้อพลาสติกใสหรือ พี อี ที อยู่ที่กิโลกรัมละ สิบเอ็ด บาท พลาสติกรวมกิโลกรัมละ แปด บาท วันนี้ประสงค์ได้เงิน หนึ่งร้อยห้า บาทจากการขายพลาสติก พี อี ที เก้าจุดห้า กิโลกรัม ราคารับซื้อในวันนี้แม้เทียบไม่ได้กับราคารับซื้อพลาสติก พี อี ที เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนที่สูงถึงกิโลกรัมละ สามสิบ บาท แต่ยังดีกว่าปีที่แล้ว ทำให้รายได้ของซาเล้งเริ่มกลับมาอีกครั้ง
ตอนนี้
ช่วงนี้ราคาดีขึ้นมานิดก็ดีหน่อย
อืม
นะฮะ <laughs> แต่ เปรียบเทียบแล้วสู้ยุคก่อนไม่ได้ ยุคก่อนราคาดีกว่า
เมื่อก่อนราคาดีกว่า
ดีกว่าเป็นเท่าตัวเท่าตัวฝ่าด้วย
พลาสติกที่รับซื้อจากซาเล้งถูกนำมาคัดแยกประเภททำความสะอาดเตรียมส่งเข้าอัดก้อนและรอคิวนำส่งโรงงานรีไซเคิล กรรมการผู้จัดการสถานีรีไซเคิล Wongpanit Suvarnabhumi บอกว่าราคารับซื้อพลาสติกชนิดต่างๆเริ่มกลับมาดีขึ้น
ก็ มาลามตรงที่แต่นะยังมียังอยู่ได้มี
ทำให้กลุ่มอาชีพเก็บของเก่าเริ่มมีแรงจูงใจ
แต่เพื่อนเพื่อนบ้านเรามี คือเอเชียเนี่ยขยะคือสินค้า
ก่อนหน้านี้การนำเข้าเศษพลาสติกจากต่างประเทศส่งผลต่อธุรกิจรับซื้อของเก่าและรายได้ของอาชีพซาเล้ง
เมื่อมันมีของถูกเข้ามาเยอะๆ ของถูกของถูกของฟรีเข้ามาเยอะๆ ก็ทำให้สินค้าขยะในบ้านเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าพี่น้องประชาชนไม่เกิดแรงจูงใจ ถ้ามันไม่คุ้มเหมือนเหมือนย้อนกลับไปช่วงก่อนหน้านี้ใช่ไหมที่เราเห็นว่าขยะราคามันถูกลงเหลือบาทสองบาทขวดเพชรลงเหลือสองบาทอย่างเงี้ยใครก็ไม่เก็บแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็สุดท้ายมันทำให้กลไกระบบการหมุนเวียน รีไซเคิลหรือระบบธุรกิจในบ้านเราเนี่ยเรื่องของการรีไซเคิลเนี่ย มันล่มสลาย
ดี Exit ตรวจสอบราคารับซื้อพลาสติกใสและพลาสติกรวมสีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เปรียบเทียบกับข้อมูลปริมาณการนำเข้าเศษพลาสติกพิกัดศุลกากร สามเก้าหนึ่งห้า เศษ เศษตัดและของที่ไม่ได้ใช้ที่เป็นพลาสติกจากต่างประเทศ พบว่าเมื่อมีการนำเข้าเศษพลาสติกเข้าสะสมมากติดต่อกันหลายปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อาจส่งผลต่อราคารับซื้อในประเทศ เทศเริ่มปรับเพิ่มขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากประเทศไทยพยายามยุตินำเข้าเศษพลาสติกจากต่างประเทศ คณะอนุกรรมการบริหารจัดการขยะพลาสติกและขยะอิเล็กทรอนิกส์ปรับเปลี่ยนนโยบายไม่ประกาศมาตรการยกเลิกการนำเข้าเศษพลาสติกโดยเด็ดขาดในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่กลับมีมติใหม่ในการประชุมวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กำหนดแผนควบคุมการนำเข้าเศษพลาสติกตั้งเป้าห้ามนำเข้าในอีก ห้า ปี หรือตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป ระหว่างนี้ให้นำเข้าได้แต่ต้องลดสัดส่วนลงทุกปี ขณะนี้มีการจัดทำแนวทางนำเข้าเศษพลาสติกเพื่อเสนอคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติและคณะรัฐมนตรีพิจารณา สาม แนวทาง เจษฎาต้นจำปา ไทย พี บี เอส รายงาน